อุ๊ย เบิร์ดเทคนิคแชร์ภาพนี้ พร้อมข้อความสุดแรง เห็บหมา เล่นเอาสะดุ้งแวบกันเป็นแถบ เมื่ออยู่ๆเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาก็เคลื่อนไหวกลาง ดึงโดยแชร์ภาพ group shot ของโมอามีนา ที่โพสต์ภาพถ่ายพร้อมกับคุณแม่ แตงโม และเพื่อนๆระบุข้อความว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอ ใครทำอะไร ได้รับผลแบบนั้น ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หวังดีผลดี จะตามมาเสมอ หวังร้ายผลกรรม จะตามสนองการกระทำสำคัญกว่าการพูดไปเรื่อย ทำดีวันหนึ่งคนต้องเห็นและเข้าใจ ผลลัพธ์ของทุกอย่างจะพิสูจน์คนคนนั้นเอง อย่าฟังความข้างเดียว อย่าตัดสินใครง่ายๆ เพียงแค่คำพูดของใครที่ไม่รู้จักเราจริง โดยเบิร์ดได้แคปภาพ สตอรี่ดังกล่าวมาลงยังสตอรี่อินสตาแกรมของตนเอง พร้อมแคปชั่นว่า แตงโมหลีกคบไปนานหลัก ยังจะออกมาพูดนั้นนี้ ทำตัวเหมือนรู้เยอะทำตัวเป็น เห็บหมา งานนี้ทำเอาชาวเน็ต สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และโพสต์นี้ของเบิร์ดตั้งใจออกมาฟาดเดือดถึงใครกันแน่